ยิ่งดังยิ่งดราม่า เจนนี่ชี้แจงประเด็นเหยียดเพศที่สาม พร้อมลบต้นคลิปเพื่อรับผิดชอบ มีดราม่ามาให้นักร้องสาวลูกทุ่งสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือรัชนกสุวรรณเกตได้ชี้แจงอีกแล้ว หลังเกิดกระแสดราม่าเรื่องการเหยียดเพศที่สามในคลิป รายการเส้นทางสู่ฝันได้หมดถ้าสดชื่น อี พี ที่ห้า ก็คือ อี พี ล่าสุด โดยเธอได้ชี้แจงเรื่องดังกล่าวผ่าน เฟซบุ๊ก น้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ระบุว่าในคลิปรายการเส้นทางได้หมดถ้าสดชื่น อี พี ล่าสุด ที่เกิดกระแสดราม่าเรื่องการเหยียดเพศที่สาม เจนนี่อยากจะออกมาชี้แจงกับทุกคนว่าทางเราไม่ได้มีทัศนคติหรือเหยียดเพศกลุ่มคนที่สามเลยแม้แต่นิดเดียว ถ้าได้ดูจนจบจะเห็นว่ามีการสอนให้น้องพูดความในใจ พูดแทนใจสาวประเภทสอง เพื่อให้คนที่กำลังดูรักคนกลุ่มนี้มากขึ้น เพราะเจนนี่เองก็รักคนกลุ่มนี้มาก เจนนี่มีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่ๆกลุ่ม แอล จี บี ที คิว มากมาย ทีมงานหลายคนช่างแต่งหน้า costume ของเจนนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของคนกลุ่มนี้ เจตนาของเจนนี่ที่ทำคอนเทนต์นี้ใน อี พี ล่าสุด เพราะเจนนี่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในกระบอกเสียงเรื่องราวของกระเทยว่ากระเทยก็เป็นคนหนึ่ง กระเทยก็มีหัวใจ แต่ในคลิปที่ทำออกไปอาจมีข้อผิดพลาด อาจทำให้บางท่านไม่พอใจ ที่มันอาจจะดูเหมือนทำให้คนกลุ่มนี้เป็นตัวตลก แต่เจนนี่ไม่ได้มีเจตนาเช่นนั้นจริงๆค่ะ เพราะเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ไม่ชอบการบูลลี่ และอยากสนับสนุนให้คนไทยเลิกการบูลลี่ และเลิกการเหยียดเพศ เพราะคนกลุ่มนี้ไม่ใช่เรื่องตลก เจนนี่พร้อมสนับสนุนคนกลุ่มนี้เต็มที่ค่ะ และเนื่องจากตอนนี้เกิดเป็นกระแสดราม่าเรื่องนี้ในกลุ่มเป็นอย่างมาก ทางค่ายจึงขอรับผิดชอบด้วยการลบ อี พี ที่ห้า ออก เพื่อไม่ให้เกิดกระแสดราม่าที่รุนแรงกว่านี้ค่ะ และเจนนี่เองขอย้ำเลยว่า พร้อม support และสนับสนุนคนกลุ่มนี้เต็มที่ เพราะหากไม่มีคนกลุ่มนี้ ช่างแต่งหน้าเก่งๆก็ไม่เกิด costume เสื้อผ้าสวยๆก็ไม่มี คนกลุ่มนี้คือผู้สร้างสรรค์ผลงานดีๆ ให้เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ล่าสุดเจนนี่ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามานะคะ อันไหนที่ผิดหนูก็พร้อมแก้ไขและพัฒนาต่อไปค่ะ ต้องขอโทษหลายๆคนด้วยนะคะ ที่ไม่ศึกษาให้ดีก่อนทำคอนเทนต์ต่างๆ หนูขอพูดตรงๆว่าหนูมีเจตนาดี แต่ครั้งนี้หนูไม่ศึกษาไม่คิดไม่วิเคราะห์ให้มากกว่านี้ เลยทำให้ออกมาดูแย่และไม่เหมาะสม หนูจะนำทุกอย่างไปเป็นบทเรียนให้มากที่สุด ขอบคุณค่ะ ทาง NineNews ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ